ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาอยู่กับช่องขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของจ้าจ๋าเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดกับพี่จ๋าเหมือนเดิมนะ วันนี้พี่ก็ยังกลับมาอยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมนั่นเองนะทุกคน พี่ชอบเกม Roblox นะอย่างอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ตอนนี้พี่ก็อยู่ใน map มีชื่อว่า ว่า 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 เราติดอยู่ในปราสาทนั่นเองค่ะ เราต้องหลบหนีออกจากที่นี่นะ นี่คือเราโดนขังในคุกปราสาทแล้วคนนี้มันบอกว่าเราถูก ลักพาตัวมา เราถูกลักพาตัวแล้วเปิดประตู โอเค เราจะต้องเปิดประตูแล้วหนีออกมาจากที่นี่นะ อุ้ยเจอหัวกะโหลกซี่โครงด้วย ประตูมันไม่สามารถเปิดได้นะคะ เราต้องลงหลุมนี้ โห ตกลงไปก็ตาย นั่นไง กลายเป็นไก่ย่างไปแล้ว <laughs> ตกลาวา เดี๋ยวเราหาทางออกก่อนนะคะทุกคนว่ามันมีปุ่มไหม ปุ่มมันอยู่ตรงไหน อ๋อ นี่ไงปุ่มเปิดประตูได้นี่หว่า แล้ว โอ้โห เราบอกเปิดไม่ได้ เนี่ยดูชุดดิ ติดอยู่ในคุก อุ้ย หลีกเลี่ยงโครงกระดูก โอเค ต้องหลีกเลี่ยงซี่โครงกระดูกตรงนี้นะคะ ห้ามไปโดน แตะโดนเราก็จะตายนะคะทุกคน นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ ถ้าใครเข้ามาดูช่องของพี่แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ กดติดตามพี่ด้วยนะทุกคน โอเค รักทุกคนนะ มีคลิปสนุกให้ดูทุกวัน โอ้โห ทางเดินปราสาทตรงนี้แปลกแล้วนะ แต่ลูกศรมันสั่งให้ไปนะคะ ปีนขึ้นบันได บันไดตรงไหนเหรอ อุ้ยหีบสมบัติเอาไปได้ไหมเนี่ย ฉันว่าน่าจะเอาไปไม่ได้นะ เจ้าเอเลี่ยน นายรู้ไหมว่าทางไหนไปได้ รู้สิ อ๋อ บันไดตรงนี้นะคะ ฮึบ ชุบ เฮ้ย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  ข้างล่างนี่คือพื้นสีดำนะทุกคน เราต้องกระโดดขึ้นไป ค่อยๆโดดทีละก้าว ก็ตกก็คือตาย น่ากลัว ปราสาทแห่งนี้มันนรกชัดๆ เราต้องรีบหนีออกมาจากที่นี่แล้วทุกคนกลับบ้าน นายคนนี้บอกว่าอะไรอะ ไม่มีคำพูดด้วย ให้ลงหลุมนี้เหรอ โอ้โห รู้สึกว่า รู้สึกว่าอยู่ใต้ดิน กระโดดบนหิน โอ้โห ทุกคนเห็นไหมข้างล่างนี้คือลาวาเต็มไปหมดเลยนะ เราต้องกระโดดบนหินนะคะ ห้ามตกลาวา ตกลาวาก็คือตาย ปึ๊บ ปึ๊บ ว้าย เกือบ เกือบโดนก้อนหินผลักตกลาวาแล้วทุกคน มันมีเศษลาวาเข้ามาตรงปราสาทตรงนี้ด้วย เราอยู่ในใต้ดินนะคะทุกคน โอ้โห ระวัง มันไปแถวนั้นไม่ได้คือโกงไม่ได้นะคะ เราต้องโดดตรงนี้อย่างเดียว ปึ๊บ ฮึบ ฮึบโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทุกคนต้องระวังเลื่อยขึ้นมาตรงนี้นะคะทุกคน เราต้องข้ามกระโดดปีนให้ดีนะ ปราสาทนี่นรกชัดๆ ทุกคนแล้วดูตรงกำแพงนั่นดิ ลาวาเริ่มไหลนองลงมาแล้วนะคน เราต้องรีบหนีออกมาจากที่นี่แล้ว น่ากลัวจริง แท้ว่า ทอไม่เห็นแล้วแท่นวาง กำลัง ลงมาไปเร็วๆ ไปเร็วๆนี้ เดี๋ยวนี้โอเคได้เลย อุ้ยทุกคนเราต้องรีบกระโดดมันล่องหนนะทุกคนดูนี่มันจะหายไปทีละอันนะต้องรีบโดดอ้าว สีชมพูเหยียบไม่ได้อะทุกคนตายเลย เอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บชมพูเหยียบไม่ได้นะคะทุกคนเหยียบสีแดง แล้วเราจะไปยังไงกันต่อเพื่อน มีคนเต็มเลย ว้ายมันจะหายไปทีละอัน เอื้อ ตกลาวาไปไก่ย่างห้าดาว เอาใหม่นะคะ ว้ายเกือบตกตายแล้วเมื่อกี้มันล่องหนมันหายไปทีละอันเราต้องรีบโดด เอื้อเหยียบไม่ได้ พอเหยียบปุ๊บตัวแตกเลยทุกคนดูดิเศษลาวา เราต้องรีบหลบหนีออกมาจากที่ปราสาทแห่งนี้แล้ว เหยียบปุ่ม อ้าว ก็ต้องตกอีกรอบนึง เอือ รถไฟไปผิดทางนะคะทุกคน เราต้องไปทางนี้ ต้องข้ามตรงไม้นี้ไปค่ะทุกคน ฮึบ โอเค รอ ฮึบ รอให้ก้อนหินโผล่มา แล้วก็ไป ปึ๊บ โอเค อุ๊ย อะไรเนี่ย อะไรโผล่มาประตู โอ้โห ตรงนี้คือเลเซอร์ แล้วนายคนนี้บอกว่าอะไร ไปที่สปีดฮัทเพื่อออกไป จากที่ปราสาทแห่งนี้ โอเค อุ๊ย ทุกคนดูเหมือนว่าเราเหยียบพื้นตรงนี้แล้วทางเดินตรงนี้มันจะสามารถให้วิ่งเร็วได้นะคะทุกคน โอ้โห เกือบตายแล้วปีน ปีนขึ้นไปสิ เอือ ตายแล้ว เอาใหม่นะคะ ระวังเลเซอร์ นี่นะคะ พอเราผ่านเหยียบพื้นตรงนี้มันจะวิ่งเร็วนะทุกคน ปึ๊บ ฮึบ เนี่ยลาวามันค่อยๆไหลล้นตรงมาตรงกำแพงปราสาทนี้เรื่อยๆนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่ วิทางเดินวิ่งเร็วน่าสนุกอ่ะอ้าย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 เกือบตกแล้ว ปิ้ว ฟิว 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 เอือตายอีกแล้ว จะวิ่งยังไงก่อนดีทุกคนเดี๋ยวก่อนนะ เอาใหม่เล็งดีๆ มันเป็นทางเดินให้วิ่งเร็วอ่ะ มันยุ่งยากหน่อย นี่แตะพื้นแล้วก็วิ่งเร็ว อันนี้น่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่าง ตรงพื้นให้วิ่งเร็ว ฮึบ อุ๊ยระวังระวัง เสียวตกมากเลยทุกคน ตกลาวาตัวแตกตายหลายรอบแล้ว เนี่ยคือมันล้นมาจากข้างบน พอมันลงมาข้างล่างมันก็เลยจากพื้นมันก็เลยมีท่วมกลายเป็นน้ำลาวานะทุกคน น้ำตกลาวา เนี่ยปีนไม่ได้เลยตายหลายรอบแล้ว สามรอบแล้วมั้ง เอาใหม่เอาใหม่ ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะว่าพี่ต้องทำได้ ความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะทุกคน ฮึบ ดูได้ทุกคลิปเลย ฮึบ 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 ปึ๊บ ปึ๊บ ฮึบ ฮึบ โอ้ย ฮึบ โอ้โห ตรงนี้โดดไม่พ้นนะทุกคนทำไงดี โดดไม่พ้นเลย เอาใหม่ เอาใหม่ พยายาม พยายาม ตายก็พยายามได้ ฮึบ ทางวิ่งเร็ว สนุกเหมือนกัน แต่ว่ากลัวตกอ่ะ เสี่ยงนะเนี่ย ต้องค่อยๆไป ฮึบ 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 ไอ้สุดท้ายนี่น่ากลัวสุดละ ปึ๊บ โอ้ ได้แล้ว โอเค เย้ ได้แล้ว สิบสิบรอบเลย ผ่านทางนี้ อุ๊ย ระวัง โอ้โห ปราสาทตรงนี้อะ บล็อกไม้มันแตกทั้งนั้นเลยทุกคน เราต้องค่อยๆกระโดดนะ มันมีไอ้ตัวนี้ด้วย ระวังนะ พื้นสีดำนี่ก็เป็นแผ่นเรียบๆ ตกลงไปก็สามารถตายได้นะคะ ระวัง ฮึบ อุ๊ย มีไฟด้วย กระโดดขึ้นข้างบนเลย คือ โอ้โห ทางแตกนะ ต้องกระโดด ตู้ อู้ทุกคนตรงนี้มีกับดักด้วย ระวังนะ โดนกับดักทีเดียวหั่นตัวแตกเป็นชิ้นๆเลย นั่นไง โดน โดน กับดักปลายแหลมเฟี้ยวเลย เสียงแบบฟิ้ง ฟันแบบฟิ้ง ระวังนะคะทุกคน ระวัง ระวัง โห เดินต้องหลีกเลี่ยง โอเค ได้แล้ว กระโดดลงไปตรงนี้เลย สนุกมาก เรารู้สึกถึงท่อระบายน้ำ อย่าล้มลงในกรด เออ ใช่ ถ้าเราอะตกลงไปในกรดสารเคมีเนี่ย เราก็จะตัวแตกไปนะ อือหือ พอฉันเข้ามาฉันรู้สึกได้กลิ่นเหม็นเน่าแล้วทุกคน เราต้องรีบหลบหนีมาจากที่นี่นะ เนี่ย สารเคมีมันล้นลงมาจากกำแพงข้างบนแล้ว เรากำลังจะตาย ก็กลายติดเชื้อจากสารเคมีกลายเป็นซอมบี้ ส่วนไม้ตรงนี้เราจะดูนะว่า ซ้ายขวากลางอันไหนเดินได้ อ้าว ไม่ใช่อ่ะ กลางไหมขอลองเดินดู ไม่ใช่นะ สรุปเป็นขวานะคะ เอาทางไหนดีขวา ขวา ขวา กลาง ไม่ใช่ ไม่ใช่ทั้งนั้นเลย ลองเดาดูอะ ขวาขวาไม่ใช่อ่ะ โอ้โห ขวาซ้าย ขวาซ้ายกลางไหมลองดูนะ ลองดูนะคะปึ๊บ ขวาซ้าย ลองกลางดูนะ เอ้า เผลอไปเหยียบตรงข้างบน กลางกลางไม่ใช่ น่าจะซ้ายนะคะ โอ้ ตายกี่รอบแล้ว ซ้ายซ้ายไหม เออ ซ้ายซ้าย วิสารเคมีค่อยๆล้นมาแล้ว แต่กลิ่นแบบ อื้อหือจะอ้วก แล้วรีบหนีออกมาจากที่นี่กันดีกว่านะ เหม็น เน่า ใครตกจะติดเชื้อเป็นสารเคมีต้องระวัง เนี่ยไหล โห ข้างหน้าตรงนี้ต้องกระโดดอย่างระมัดระวังเลยนะคะ เสี่ยงตก โอ้โห ตรงท่อนี้เขาก็ห้ามเหยียบนะคะทุกคน ฮึบ ฮึบ ปีนขึ้นบันไดได้ ฉันจะทำตามที่นายบอก เพราะว่านายเป็นคนที่จะพาฉันหนีรอดออกไปจากที่ปราสาทจอมโหดแห่งนี้ได้ เราติดอยู่ในปราสาทเราก็ต้องออก ไม่ เราขึ้นมาออกมานอกปราสาทแล้วนะทุกคน ในที่สุดเราก็ถึงแล้ว หลีกเลี่ยงรถ โอเค ฉันจะระวังนะ เขาบอกให้หลีกเลี่ยงรถนะคะ ห้ามแตะโดนตัวรถ ไม่งั้นรถจะเฉี่ยวตาย นี่ไง เอาอีกแล้ว โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้โห รถชนตาย เอาใหม่ ต้องเป็นจังหวะ ต้องเป็นจังหวะ ต้องเป็นจังหวะนะคะทุกคน ฮึบ รอจังหวะนะคะ ไป ตอนนี้เราออกมาจากนอกปราสาทแล้วนะคะ เราต้องหลีกเลี่ยงหอย วิทางนี้เป็นสายรุ้งด้วยทุกคน มีสีออกชมพู ฟ้า เขียว อุ้ย เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ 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 โดดยากเหมือนกันทางนี้ ทางข้างสีรุ้งชมพู ฟ้า เขียว เหลือง ส้ม แดงนะคะ สีสวย ได้ ได้แล้ว ตรงนี้ก็ให้กระโดดข้ามบล็อกไม้ ห้ามโดนไม้นะคะ ฮึบ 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 เอ้า ตายอีกแล้ว จะถึงเส้นชัยอยู่แล้ว เอาใหม่ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ฮึบ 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 โอ้โห ยากเหมือนกันนะทุกคน ฮึบ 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 โอเค เย้ คุณทำได้ ขอแสดงความยินดี เย้ และแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ได้หลบหนีออกมาจากที่ปราสาทจอมโหดร้ายนรกนั้นได้แล้วนะคะ ทุกคน วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจะ ถ้าใครชอบคลิปของพี่ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของจ๊ะจ๋าเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดให้พี่ใจด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปของพี่ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปใน YouTube ของพี่นะ คอมเมนต์มาบอกกันเยอะๆนะ อยากให้พี่ทำคลิปเกม Roblox หรือเกมไหนเกมอื่นๆอีก คอมเมนต์มาได้เรื่อยๆนะนะว่าอยากให้ทำเกมอะไร คอมเมนต์มาเลยเผื่อเพื่อนๆจะได้รับชมและเจอคลิปใหม่คลิปหน้าของพี่ก็จะได้ไม่พลาดนะสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนละค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้านะ ไปพักก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าคลิปหน้านะ คลิปนี้พี่ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บว่าท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สาม ท่าที่สี่ ท่าที่ห้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ว้าเจอกันใหม่นะ รักทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ ว้า บ๊ายบาย